สวัสดีครับ คลิปนี้ครับพบกับโกโก้กับเพชรเลมอนนะครับ แล้วก็ผลัดเป็นน้ำตาลหิมะ สมบัตินะครับจะใช้รองเท้าสเก็ตกับอันมาที่ติดวิ่งนะครับรองเท้าสเก็ตนะครับเมื่อผมเก็บขวดเลือดนะครับจะวิ่งความเร็วแสง 1.5 วินาที พร้อมทั้งมีพลังงานลดช้า 5% อันมาลดช้า 10%กับเมื่อขี่สัตว์จะได้ 1,500 ดอกไม้ได้ 3,000 รวมเป็น 4,500 ต่อชิ้นนะครับสำหรับการขี่สัตว์ในเกมนี้ครับโอเคมาดูกันครับว่ามันจะได้เรื่องหรือเปล่าครับคอมโบแบบนี้นะครับผมลุยครับผมไป โอ้โห รุนแรงเหลือเกินครับ ไปเลยครับ ก็คือมันเจอขวดเลือดนั่นเองครับ มันถึงวิ่งความเร็วแสงนะครับ ไม่ใช่วิ่งครับ พุ่งนะครับ ต้องบอกว่าขี่แก้วความเร็วแสงสิ โอเค เดี๋ยวมาดูกันครับ จัดไป โอ้โห เก็บของเลมอนแล้วเป็นอย่างนี้ครับผม มีฟองโซดาออกมาด้วยครับ ก็ฟองโซดาที่ได้นี่ก็นะ คะแนนจะเพิ่มขึ้นเช่นกัน เพราะว่าถือว่าเป็นเยลลี่นะครับ หลักการของอานม้ากับดอกไม้สาวเจ้าป่าเนี่ย เพิ่มคะแนนทุกชนิดสำหรับเยลลี่ทุกชนิดนะครับ ชิ้นละ 4,500 ครับ เพราะฉะนั้นตอนที่ฟองโซดาออกมาก็ถือว่าเป็นเยลลี่นั่นเองครับ โอ้ ยอดเยี่ยมครับ ยอดเยี่ยมจริงๆครับ แค่เริ่มเกมก็รู้สึกมันแล้วครับผม นี่เราจะเก็บผู้ดาวได้น้อยครับ เยลลี่ดาวนะครับ เพราะว่าไม่มีแม่เหล็กครับ อันนี้ก็เป็นข้อเสียของเซตนี้นั่นเองครับ จัดไปครับผม โอ้โห ฟินจริงๆครับ <laughs> เวลาเจ้าฟองโซดาออกมาเยอะๆเนี่ยครับ เฮ้ย โอ้โห โอ้โห สุดยอดครับ 32 ล้านแล้วครับ โอ้โห รวดเร็วครับผม อ้าว ขึ้นโบนัสอีกครับผม <laughs> ก็จริงไม่ค่อยอยากขึ้นครับ ขึ้นแล้วจังหวะมันเสียนะครับผม ก็คือก่อนหน้านี้ เอ้ย ถ้าเป็นเล่นการเล่นปกติตรงนี้จะไม่ค่อยได้ขึ้นโบนัสไงฮะ เปอร์เซ็นต์ขึ้นน้อยครับ ดันได้ ดูสิ โบนัสไทม์นี้ไม่มีแม่เหล็กครับ ผมง่อยครับผม ก็คือไม่มีแม่เหล็กก็จะเก็บเยลลี่ได้น้อยนั่นเองครับ ว้าว โอ้ ไม่มีผู้ดาวนะครับเมื่อกี้ดวงไม่ดีครับ ถ้าดวงดีจะเจอผู้ดาว2ชิ้นคะแนนก็จะเยอะขึ้นไปอีกครับ เพราะว่าผู้ดาวเนี่ย เสกเยลลี่ออกมา เอ้ย ไม่ใช่เสกครับ แตกเยลลี่ เยลลี่ดาวออกมาเยอะมากๆนั่นเอง โอเคครัช เดี๋ยวผมไม่เก็บลูกไฟดีกว่าครับ ผมรู้สึกว่าจังหวะผมเปลี่ยนไปเยอะนะ ไม่เก็บลูกไฟเพื่อให้จังหวะมันอยู่คงที่นะครับ โอเคครับ ลงอย่างนี้สบายใจกว่าครับ <laughs> อ้าวโธ่ ยิงทำไมเนี่ย โอเค อย่างนี้โอเคครับ โอเค ยังคุ้มอยู่ครับ ยิงครั้งนี้ครับ ว้าว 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 ใช้ได้เลย นึกว่าจะยิงเสียของซะแล้ว ยังโชคดีครับที่เจอเลือดขวดใหญ่พอดีครับ ผมลืมนึกไปว่ามีเลือดขวดใหญ่ครับ ก็คือเมื่อกี้สัตว์คะแนนจะเพิ่มขึ้นทุกอย่างครับ Special Force ก็เช่นกัน เสกมา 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 โอ้โห แจ่มมาก อือหือ แหม เจ๋งจริงครับ 60 ล้านแล้ว โอ้ ใช้ได้ครับเนี่ย ตรงนี้ เยลลี่เยอะ ใช้ได้เลยครับ โอ้ มาอีกแล้วครับ โอ้ แต่ว่าทับซ้อนกัน ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ครับ ตรงนี้ครับ น่าจะมาตรงข้างหน้าจะดีกว่าครับ มันมีผู้ดาวเยอะนะครับ <laughs> งกอีกครับผม เยี่ยม แต่ว่าไม่มี สีกวางให้ทำลายเป็นเยลลี่ฟองโซดาครับ ก็ ยังดีที่มีเยลลี่เยอะคำว่า nice กับ lady มั้งครับเมื่อกี้ เนี่ยที่ผมบอกตรงนี้ครับ ถ้าบัฟเฟโนมาคุ้มสุดๆครับเนี่ย ผู้ดาวทั้งนั้นเลยครับผม จัดไปครับ นี่ผมไม่เก็บลูกไฟดีกว่าครับ กลัวหัวมงครับ <laughs> อย่างนี้ชัวร์กว่าครับผม เสกมา เสกมา เยี่ยมครับ แหมตรงนี้น่าเสียดายครับไม่มีเยลลี่ให้เสกเลยครับ นี่ครับเจอแต่เยลลี่หมีเห็นไหมครับยังไงก็เสกไปนานแล้วครับ อ้าวโบนัสเฉยเลยครับโอเค โอ้ไม่มีแม่เหล็กเลยครับไม่ช่วยผมเลย <laughs> ก็คือ bonus time ปกติในตานี้ครับไม่โอเคไม่โอเคเลยครับ ไม่มีลูกไฟกับแม่เหล็กสักตาเลยครับ มาเลยครับเชียร์ลีดเดอร์ครับผม เสกมาเสกมา ใช้ตัวพิษขึ้นไปเก็บเลยครับ เอาเวรกรรม <laughs> โดดพลาดไปนิดครับเมื่อกี้กลายเป็นโดด step ที่2ครับ102ล้านคะแนนค่อนข้างใช้ได้ครับ อัโชพูดอาคีมาทำแปะอะไรเนี่ย <laughs> มาแล้วก็ไปบ้าเอ้ย ไร้ค่าจริงๆครับไม่รู้ว่ากล่องสีอะไรด้วยครับเมื่อกี้ โอเคเสกมาเสกมา เสกมาเลย จัดไปจัดไป เยี่ยมครับ เดี๋ยวน่าจะ เสกขุยเลือดได้อีกครั้งหนึ่งครับ ว้าตายแล้วครับ ไม่ถึงครับ โอเค ขี่ไปก่อนครับไม่ได้ตรงสะพานผู้ดาวช่างมันครับ แต่ขอให้ได้ครับ ก็น่าจะได้แฮะ ต้องเก็บหน่อยครับ โอเคได้นิดนึงก็ยังดีครับ ไม่ขึ้นนี่ครับ เพราะว่า นี่ครับ เดี๋ยวผมจะไปขี่สัตว์ข้างหน้าครับ เพราะว่า ขวดเลือดมันอยู่ห่างครับ นี่ครับ ต้องขี่ตรงนี้ครับ โอ้ย เสียวครับ ไม่งั้นเราเก็บขวดเลือดไม่ได้ครับ เยี่ยมมากครับ เยี่ยม โอ้โห จังหวะดีมากครับ ฟุกมาก ยังโชคดีครับที่ขึ้นขี่สัตว์พอดีครับ ขี่ตรงสะพานผู้ดาวครับผม สะพานผู้ดาวอยู่ข้างหน้า เยี่ยม โอ้โห เพิ่งมา พี่เอ้ย มาช้าไปไหม เฮ้ย โอ้โธ่ ขวดเลือดครับ โอ๊ต โอเค ไม่ชนเลยครับ แต่ว่า 225 ล้านครับ เซตนี้ ขวดเลือดอันสุดท้ายนี่เก็บไม่ได้จริงครับ ผมไม่มีพลังแม่เหล็กใดๆครับ โอเค ถือว่า ใช้ได้นะ เซตนี้ แต่ว่ามันจะเล่นยากตรงน้ำตาลหิมะนะครับ ก็คือไอ้ตรงมันจะสำคัญตรงขวดเลือด 2 ขวดในด่านสุดท้ายเนี่ย ถ้าเราวิ่งไปเฉยๆครับ เราเก็บไม่ได้แน่นอนครับ เพราะว่ามันอยู่ห่างครับ แล้วก็สมบัติเราอะ ไม่ได้ใช้พลังแม่เหล็ก เอ้ย หมายถึงไม่มีพลังแม่เหล็กใดๆครับ เพราะฉะนั้นต้องขี่สัตว์ไปเก็บเท่านั้นครับ เพราะว่าเวลาขี่สัตว์เนี่ยมันจะดูดทุกสิ่งทุกอย่างเลยครับ โอเคนะ คลิปนี้ก็ค่อนข้างพอใจมากครับ เพราะว่าไม่ชนใช่ไหม ไม่ชน โอเค 225 ล้านครับ เซตนี้ครับ ซึ่งยังสู้เซต ดั้งเดิมไม่ได้ก็คือน้ำตาลหิมะกับลูกแก้วแล้วก็โกโก้นะครับ โอเค คลิปนี้สวัสดีครับผม